ไอ้เหี้ยมึงมารถเหี้ยอะไรมาเนี่ย
มาสองคันครับอาจารย์
โอ้ยอีห่าที่หลังกูต้องบอกแล้วไอ้สัตว์มากี่คน ชิบหาย โอ้
อาทิตย์ที่แล้ว
โอ้ยเหี้ยมึงมามึงเอาคืนกูสะสมเลยนะไอ้สัตว์ มึงมาคุ้มเลยอีห่าหัวใจกูเต้นแรงเลยไหมเนี่ยผิดปกติเลยอีห่า รู้นี่อะไร ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่เป็นโรคคนรักษาหลังนะมึงนี่มันตลอดเลย เอามาเข้าใจนะ เป็นอะไรทำปวดหลัง
ปวดหลังแล้ว ปวดหัว
มึงเอาไว้โอ้โหกูละปวดหัวจริงกับพวกมึง นี่ของมึงนี่คนสุดท้ายแล้วใช่ไหมโอ้ ดีแล้วกูได้จบครอบครัวมึงเลยทีเดียว
ทำกินมาแล้วไม่ค่อยเหลือ
เอาอันนี้ออก กาอิตุปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจะโตมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะภูสะพุทธังหลังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสีกะเลสีกะเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกุบาริยบาริบาริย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 เวสสะภูสะเวสสะภูสะเอาลงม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 าเลยลงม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 าเลยกูบาริลงมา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 ออกมือมาออกมาลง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 ลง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 เอาลงมาลงมาลงมาเลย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 เป็นอะไรนะที่ลงมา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 ลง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 มันปวดหลังเนี่ยลงมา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 กูบาอะไรลงมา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 ออกมือมาออกมาลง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 ลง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 กินหมากเปล่า เอาหมากไป หมากไปดิฮะกู ป้อนหมากยัดหมากไปดิอ๋อเนี่ยกูยัดหมากก่อนละกูไอ้เหี้ย ปวดเขาทำไมล่ะปวดปฏิบัติไม่ดีได้ไง กินหมากไป แหมเตรียมเลย ไม่เลี้ยงได้ไงหมากเมือกฮะ ไม่เลี้ยงไงหมากเมือกเนี่ยปวดขาปวดเจ็บอะไรต่างๆเนี่ย ลอยไหม บุหรี่เรา ไม่เอาแต่หมากเอามึงจับยัดหมากให้ปากเปื่อยเลย
ได้เลย
เขาเรียกว่าไงดัดสันดานล่างไอ้ที่ไม่ค่อยให้แดกไอ้ชิบหาย บูชาแม่ไม่ค่อยให้แดกหรอก เอาปูอะไรว่ามาดิจะได้นี่ถูกปูอะไรปูอะไร เอาปูอะไรเร็ว
เรื่องไม่เคี้ยวแล้ว
เอาเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน เอาเปิดนะเปิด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 ให้สุดนะเปิดนะเปิดนะกูเปิดให้แล้วกันนะเปิดนะอาการเจ็บอะไรการต่างๆให้มันหายไปนะเปิดนะเปิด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  เปิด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 กูมาอะไรนะเปิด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 นะเปิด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 ยานในตัวนะเปิดยานในตัวนะเปิดสายยานต่างๆนะเปิดนะเปิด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 กูบาอะไรเราไปเร็ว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 เอากินเข้าไปเอามึงแม่ปู มีปูอยู่แม่แน่นอนจริงๆฮะเดี๋ยวกูถามกันปูอะไรเนี่ยนะ บูชาอะไรอยู่วะที่บ้านมันกูถามกัน ปูอะไร บอกไม่รู้อีกไอ้เหี้ยไม่มีใครรู้เลยที่ไหน ปูขาว ปูขาวเหรอ ปูขาวหรือเปล่า ขาวไหม
ปูขาวหรือปูชีพขาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ละเหี้ยมั่ว
ปูขาว
ปูอะไร บอกน้ำมาเร็ว มันจะได้บูชาถูกเร็วเนี่ยแล้วปูอะไรเร็ว
เป็นพ่อแก่
ปูอะไรนะปูชีวก
พ่อแก่
พ่อแก่ปูอะไรนะ
พ่อแก่พ่อแก่ไหน
มีชื่ออยู่เขาบอกเมื่อกี้เขาบอกชื่ออยู่จำกูว่า
ชื่ออะไรนะปู่
ปูอะไรเอ้า เร็วๆนิดนึงเขาจะได้บูชาถูกแล้วปู เขาไม่รู้เลยปู่อะไรเนี่ยจะได้บูชาถูกมันจะได้ปังๆไง เร็วปู่อะไร ปู่อะไรเร็ว
มันไปสักมา
โอ้ยมาเลยปู่ เอาไปสายยานเนี่ย
สักมา
สายยานปู่เขามาลงอ่ะไปรับเขามาบูชาก็เป็นพวกปู่ฤาษีพ่อแก่อะไรต่างๆมันน่าจะรู้กับตัวมันเองนะ แล้วบูชาถูกผิดอะไรต่างๆไหมหรือว่าไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจ ใส่ใจไหม ไม่ใส่เลยชิบหายใส่แต่สาวอย่างเดียวอีกฮะ ใช่ไหม ให้ปฏิบัติยังไงหมากพลู บุหรี่น้ำชาผลไม้เอาไหมเอานะหมากพลูบุหรี่น้ำชาผลไม้นะ รู้ป่ะบางทีเขาอาจจะมาเตือนแหละมันไม่รู้ไงบางทีมันไม่รู้มันคิดว่าเล่นไงมึงมานี่ใกล้ๆมานี่พ่อหรือเปล่ามึงถามเอาอะไรบ้างไอ้ห่า มึงมาถามเลย
ปู่โสมอ่ะ ใช่ไหมที่ว่าอยู่อะ
อะไรนะ
ปู่โสมอ่ะ
ปู่มันเป็นปู่ฤาษีอะ ที่เขาไปรับมา เขามาอยู่กับตัวเขาอะ เขาว่าอยู่ที่พระใช่ไหมก็ดีแล้วนะเขาก็ว่าอยู่เขาบอกว่าเอาอย่าให้ขาดแล้วนะมันก็จะดีขึ้นเองรู้ป่ะ มีอะไรบอกจะเตือนไหม ไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่มีก็ค่อยถอนค่อยถอยออกไปแล้วกันนะเข้าใจนะหนูนะค่อยถอยไปนะโอ้นะถอยไปนะถอยไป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  โอ้โหไอสัตว์แดกหมากมึงไอ้ห่า เฮ้ยมึงถอยหลังไปนิดนึงเนี่ยไอ้ห่ามึงเริ่มกระเดิกเข้ามาเรื่อยๆแล้วมึงตื่นเต้นเรื่องไงดูกูเนี่ย
ข้ามมาหลายวัน
ไปดูแลปู่มึงนู่นเดี๋ยวมันจะหายเองอีกฮะโจนไป เอาฟาซิลไปด้วย